สบายดีพี่น้องสบายดี ตอนเช้าๆ พบกับช่องเจซีคือเก่าคือเดิมเนาะพี่น้องเนาะเป็นจังไดนะคะมื้อวาน ถึกหวยรวยเบอร์กันบ่คะพี่น้อง อีกละค่ะนางเอื้อยค่ะ อยู่บ่เป็นอีกละค่ะ อยากให้เจซีเฮ็ดอัน สวนผักให้อีกละพอ
ชวนลองเบิ่งกันเด้อ บ่ได้เฮ็ดถึงเลย ปลูกผักปลูกหญ้า
เจซีว่าอยากเฮ็ด แต่นางเพราะว่าอยากปลูก สิได้มาเฮ็ดเอ็ดคอก
ยังหา
ซื้อตะนางตะข่ายให้นางอีกแหละพี่น้องเอ้ยนางอยากปลูกผักอยากปลูกอิหยังเขาว่า
แล้วนั่น ซื้อเด้
เออคันซั่นแล้วก็นี่เฮ็ดไปหม่องอันนี้ถ้านี่แคมแห่หัวเลยนี่นะ
พอได้เก็บกินพี่น้องว่าเขาบ่ได้ซื้อ
ก็สิเฮ็ดให้นางในเฮือนนี่แหละพี่น้องเอ้ยสิได้ไปหาขุดลักอัน ในหม่องหัวเฟืองอีกนั่นแหละหม่องอันเพิ่นคอกหญ้าเพิ่นน่ะ ได้มาเฮ็ดคอกอีกละค่ะเฮ็ดคอกนี่ก็เสียเงินนะคะพี่น้องเอ้ย สิเฮ็ดเอายาวส่ำใดนี่นะเอาฮอดไส หรือว่าเอาแต่ค่ากกสมเสี่ยวไปนี่เบ้า มันจังห้วยสั่นตะข่ายเฮาก็เบิดหลายอยู่ได้นี่ ตะข่ายบ่แม่นสิสองม้วนผู้บอก คันบ่ใส่ตะข่ายลวดนะพี่น้องมันบ่ไหวงูว่างัวเจสีเนี่ยมันติโต บ่ได้ซ้ำหนึ่ง
เด้
เอาแต่ค่ากกสมเสี่ยวนี่ไปไปพี่เป็นหยังซะ
เออเด้มัน
แล้วก็เอาไปฮอดคาคาลักไอ้ไอ้เสาอันเถิบเอานี่
นี่
เออก็เอาเอาเลาะเลาะนี่ไปเลยแหละ แล้วก็เอาแต่ค่านะลักนะ
ตะกี้เขาว่าแบบจะมียันเจ้าเจ้าอยากเลี้ยงเป็ดเลยเลยอ้อมไปเลย
อ๋อ
กฎหมายได้ดิ
ผัดค่ารถรถกลับไปไปพุ่นก็ได้เนาะ
โอ้ยรถกับมันแล้วก็เอาไปก็ได้
เออบัดจากเลี้ยงเป็ดก็บ่ยากดอกเอาจังเอาเฮ็ดต่างหาก
ก็ออกมาแต่นี่นะ
เออเป็ดก็ว่าอยากได้มาเลี้ยงบ่ได้หลายดอกมาก่อนนี่ก็เลี้ยงอยู่พี่น้องเอ้ยแต่สร้างว่ามัน
เพราะว่าดินมันในนี่นะปลูกมันงามเลย
ขี่มันยัง มาเลี้ยงเพราะว่าได้กินบัดวันเกิดนะคะเดือนสี่เดือนห้า
ปลูกมักแตงมักทั่วพี่น้องว่าสิเป็นหมากบ่
นางน่ะมากปลูกพี่น้องเอ้ยแต่ว่าเจสีเดี๋ยวบ่เคยปลูกนะคะก็เลยสิเฮ็ดให้นางปลูกซะ
นี่กับมือหอด แต่ก่อนก็มาปลูกนี้อยู่แต่ว่าค่ะว่าเจ็บเป็นเลยมันเฮ็ดยังนักๆก็บ่ได้
ก็สิได้เฮ็ดให้นางสิได้ขุดนานให้นางคือเก่านั่นแหละค่ะ
ปลูกเบิ่งสิได้กินบ่
นางมีแต่หน้าที่ปลูก สิลงไปขุดอันเอาลักหัวก่อนพี่น้องเอ้ย
ก็สิเอาขี้แกะมาหากิน
ก็บ่หลายปานใดก็ได้นะเนาะ
ว่าปฏิแล้วสิเอาขี้แกะมาหรือมันสิ
ลักเฮาก็แค่เอามาจากสี่ห้าลักเพราะว่าอันนี้มันเฮาอันนั้นไปก็ได้
นี่ด้านนึงก็มีแล้ว
เออ
ด้านนั้นใส่ต้มได้
โอ้ก็กว้างเติบอยู่นะ เอาแต่ค่าต้นสมเสียวนี่แหละ
ทำไปบอก
ลงไปหาขุดลักก่อนพี่น้องเอ้ยเอารถไถนี่แหละลงไปแกะเอา พี่น้องเอ้ย ได้มาขุดเอาหลักอีกแล้วค่ะ
ต้นมะพร้าวมันก็ต้นมีก็เดี๋ยวขึ้นอยู่มันบ่ได้รดน้ำอยู่ในนี่
ซับซับเอา เออพอดีเอาไปปลูกเรียบๆแค่มันลักหัวนะ
แต่ว่าอย่างเฮ็ดที่กว้างๆ
เดินน่ะกว้างพี่น้องเอ้ยแต่ว่าบ่ได้ค่อยปลูกต้นไม้ต้นไม้ปลูกหยังก็ยากงัวคันบ่หัวมันบ่ดีเลย บ่ได้ค่ะงัวแซงอะไรเหรอ เออสิได้โล่งเลยแหละมอง ขุดเอาลักนี่แหละขึ้นไปเสริมใส่
เฮ็ดอยู่เฮือนแค่นี้แบบว่ามันได้รักษาเด้มันอยู่ใกล้
มันจะใกล้น้ำเพราะว่าคันเฮาลงไปเฮ็ดอยู่ฝายก็ บ่ไหวค่ะสิไปอันนั้นเอาน้ำมาหดนี่ก็บ่ไหว ขุดเอาลักกับพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ๋ยกระเทินว่าเฮ็ดแล้วก็สิเฮ็ดให้มันสิใหญ่ๆไว้เนี่ยนะพี่น้องเอ้ย มันจังได้ปลูกยังได้หลายอย่างเนี่ย
สิเอาต้นกล้วยขึ้นมาปลูกนะพี่น้อง
นางเพราะว่าอยากเอาต้นกล้วยมาปลูกน้ำอีก
สิบ่ได้ย่างเที่ยวลงนาสับย่างเที่ยวลงนาอย่างอ่านเนาะ
ของปลูกก็อยู่นะบ่ได้ปลูกในเฮือนก็
อืม อีกอย่างอยู่เฮือนมันใกล้น้ำมันเนาะใส่สายอย่างก็ใครแน่เด้
ใช่แหละ พูดแล้วเอาค่าทีนะเนาะ
อืม
ค่านี่เลย
อืมอืมวางนั่นละ ให้มันตึงทางนี้
ไปปลูกทุกใหญ่เติบนะคะสิบ่เบิดตะไคร้สี่หาม่วนผมบ่คะ
บ่ปานนั้นติ
อ้ายก็หลายเติบอยู่นะ
อ้าวอ้าว
เดี๋ยวฟังไว้คร่าวๆก่อนอาจารย์ ถ้าก็ฟังห่างๆไปนะพี่น้องเอ้ย
เพื่อ
ฟังห่างๆไป
พอได้ครึ่งอันตะนางนี่นะ
พอได้ครึ่งตะนางเพราะว่าเขาใช้ ลวดตะไคร้
เพราะว่าทางนั้นน่ะจะเฮ็ดนานพักพี่น้อง
คันสีใส่อันตะไคร้อันอย่างคือของเจอามาลาเพิ่นเฮ็ดน่ะบ่อยู่พี่น้องเอ้ยเคยเฮ็ดแหละ
มันพลอยเด้อเลยนะ
งัวอีกอย่างก็งัวมันบูเขาโลดมันบ่ได้ย้าน
เออ
ถ้าใส่อันนี้แค่แน่เขาสิได้กุ้มหลายปีนะ โอ้เฮ็ดสวนนี่ก็สิเท่าไหร่คะ สามสี่พันนะคะ
แต่ว่าพักนี่บ่ได้เฮ็ดขายเด้อพี่น้องเฮ็ดไว้กิน
ตะไคร้ ตะไคร้ม้วนม้วนก้อนนึงเนี่ย ประมาณเจ็ดแปดร้อย ค่ะ
ม้วนหนึงมันก็สิยาวเติบกว้างเติบอยู่ติ
เจ็ดแปดร้อยนี่ประมาณสี่สี่เจ็ดกับเก้าแปดสองพันแปดค่ะซื้อผักนี่ได้กินได้หลายมือเติบนะพี่น้อง แต่ว่าอาศัยเฮ็ดเอาระยะยาวซะเฮ็ดให้นางซะพี่น้องเอ้ย
เดินก็กว้างพี่น้องมันมีเครื่องปลูกเนาะเป่าแปนโพดเนาะ
นางเรียกร้องมาแล้วก็อาเฮ็ดให้นางซะที่แรกว่าสิลงไปเฮ็ดอยู่อัน หางหน้าผมมันก็ไกลโพด ก็เลยเฮ็ดอยู่ในเฮือนนี่แหละ
ผ่านเกี้ยวเนาะ
โอ้ย
โอเคเอาเลย เอาเลย
หาโมกโมก
โยนลงโยนลงเลย
ตะปูกับว่าตะปู เฮ็ดกับบ่มีคนช่วยค่ะ หาผู้ช่วยนะค่ะ
น้องวินัทก็ขึ้นปากซองแหละ
หากินฮอดน้องบ่
เหลือสองคนอยู่ในเฮือนพี่น้องเอ้ยวันนี้ก็บางทีก็ยังบ่ลงมา ยามใดเอาตามอารมณ์เขา
พี่ก็ไปส่งน้ำน้ำพ่อบ่
ก็มีแต่สองเท่านี่แล้วอยู่ในเฮือนนี่มัน
อาย ยังอันนี้ โอ้ย
แท้จริงก็ซื้อผักก็สิบสาบาทก็เน่าค่าตู้ลงเทื่อ เฮ็ดไว้เนาะพอได้สมในหูในตาแหละ เห็นเครื่องปลูกของพังพอสมพอเบิ่งนั่นแหละ
ค่ะ นั่งอยากปลูกให้นั่งปลูกเลยจะจมนะคะ ห้ามจมเจ็บจมปวดค่ะ
ยามเจ็บก็หยุดเนาะยามเจ็บก็พักอยู่แล้ว
ไม่ โพดกับโพดในสายอย่างไม่จมปะ
นั่ง นั่งนอนอยู่ซื่อๆเนาะแล้วจะเป็นรอยตาย
ค่ะนางกับจมดอกเจ๊สีนี่แหละจะเป็นผู้จม เพราะนางเป็นผู้เฮ็ดให้นี่ เออ เงินนางก็เสียแห้งนางก็ออก
เจซี่เป็นคนเสียทุกอย่างเลยพี่น้อง
โอ้ย หมดลูกฉันสิบ่ คิดซะว่าไอ้ณัฐพลกับรักข่าวศีลค่ะ ไอ้ณัฐพลช่วยด้วย
เจ เจเจียบ่โทรขึ้นมา
จากนะสิมาอยู่ประจัก
เราขึ้นบ่เล่นพี่ก็ได้
เอ้ย
โอ้โอ้
อันนี้ใส่รัก
บ่เลิกโพดบ่คือต่ำแท้
โอ้ตามกระยามันนะ
อย่าให้งัวโดดได้แหละ
งัวนอนบ่โดดแต่ไก่นั่นบินค่ะ โอ้สิมาโดดใส่อีกเจอแล้วเพราะว่าตะกายมันก็สูงขึ้นมาอยู่แล้ว
อืม
อันนี้ทำใส่ แล้วก็จะพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็คือสิ มาทันแล้วดอกค่ะคอยเฮ็ดไปมันเมื่อย
คอยเฮ็ดไปนี่แหละเพื่อสิขุดนาน
เฮ็ดผู้เดียวมันเมื่อยนะคะ
แต่อยากเฮ็ดอันนี้ซะก่อนได้เฮาจังงั้น
มื้ออื่นผมบอกจังสิแล้วคือจังได แล้วเราก็หาสิมาพูดนานให้นะค่ะ
นานแล้วก็สิมาเผาฝุ่นใส่จังสิปลูกสิว่านพี่น้องเดี๋ยวมันก็จังสิงามแน่เนาะขี้แก่ปนขี้งัวเด้มาจูดผสมกัน
ไปเอาขี้แกบกันพี่น้อง อ่ะ เฮ็ดให้แล้วจ้ะ ไม่จบนะคะขอให้มีความสุขกับการ
ก็สิคอยเฮ็ดไปมื้อใดเจซีบ่อยู่ก็ซำนี้ก็สิคอยเฮ็ดไปนะพี่น้อง ซ้ำแห้งเจ้าของนี่แหละ ขอแต่ว่าให้อันอ้อมไว้แล้วนี่นะ สิหานั่นหานี่มาปลูก เจ็บก็เฮ็ดได้แหละคันอยากเฮ็ดนะบืนเฮ็ดจนแล้วให้บอกเมื่อคืน
โย่
เจ็บอยากเฮ็ดใหม่มันหกเนาะหน้าบ้านก็มันหกก็จะจัดใหม่อีกอันนั้นนี่
นั่นบ่ได้อยู่ซื่อๆเลย
อืมดอกไม้เช้านี้ก็มักปลูกเลยพี่น้อง
บ่อยู่ซื่อๆแล้วก็เจ็บก็ปวด
คันบ่เจ็บบ่ปวดให้สิหามาปลูกหลายกว่านี้
แล้วมันคุ้มบ่ล่ะ
บ่คุ้มเนาะอยู่ประเทศกระเซ็งไง
เนี่ยมันก็เฮ็ดเยอะ สำหรับคลิปนี้ก็แค่ภาพบรรยากาศไว้สำนี้ก็พี่น้องค่ะมาเบิ่งตอนเฮ็ดหัวแล้วก็แล้วกันนะพี่น้องค่ะจะได้ก็อย่าลืมเข้ามาเป็นกำลังใจให้เจซีแล้วกัน
อ้าวอ้าว เป็นกำลังใจให้แน่เด้อจ้า
เสาร์นี้นำนะคะมื้อนี้อยู่กันสองเอ้ยน้องค่ะบ่ได้ไปใส่ บ่ดำก็ให้เห็นหน้าน้องเขาคิดฮอดน้องขึ้นไปอยู่ขึ้นปักซ่องเลยค่ะ
น้องก็กำลังเป็นตาฮักตาแพงพี่น้องเอ้ยสองเดือนบาทแล้วเนาะเห็นคนเลย
ว่าคลิปนี้แค่ภาพบรรยากาศไว้สำนี้แล้วพี่น้องสวัสดีจ้า
นางก็คิดฮอด สบายดีพี่น้อง